สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ฮะ บ่หูคือกันว่าเมิดย่างเพราะว่า ตอนที่ แม่ไปตัดมามันยังอยู่ได้อีกประมาณรถหนึ่ง มันถืกแดดนะตากแดดมันเลยใบมันเลยโซนหมด ค่ะ ตรงพื้นที่ที่แม่ควานไปเอาต้นกล้วยก็เหลืออยู่ประมาณรถหนึ่งนะคะ ก็ไม่ทราบว่ามีคนไปเอาหรือเปล่าก็บอกคนที่ หมู่บ้านชาวเขาไปเอาเหมือนกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปเอาหรือเปล่า ช่วงนี้คุณยายบุญหลายก็จะได้อาหารสับเปลี่ยนบ่อยนะคะ แม่ควานก็ไปเอาเองนะคะ เมื่อวานนะคะ เพียงแค่เขาโทรมาบอกว่าให้รีบไปเอาแม่ควานก็รีบไปเลยนะคะ เพราะเขาให้ฟรีไม่ได้ให้เสียตังค์นะคะ เราก็ต้องรีบไปเอา ช้างถ้าได้กินต้นกล้วยก็จะ อิ่มได้นานนะคะ อ้วนเร็วด้วยนะคะ คุณยายบุญหลายตั้งแต่กินต้นกล้วยน้ำไม่ค่อยกินเลยนะคะ เพราะว่าต้นกล้วยก็มีน้ำอยู่แล้ว ก็จะทำให้คุณยายบุญหลายเขาได้อิ่มนาน2 วันแล้วที่แม่ควานก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะ ไปเอาหญ้าอย่างเดียวนะคะ กลับมาจากต้นกล้วยก็ไปเอาหญ้าต่อ แดดก็ร้อนร้อนมากนะคะ แต่แม่ควานก็สู้ไม่ถอยนะคะ เพราะว่าแม่ควานก็เคยลำบากมาตั้งแต่เด็กนะคะ ไม่ได้สบายมาตั้งแต่เด็ก แม่ควานก็เลย สู้ได้ทนได้นะคะ ถ้าเป็นกระเบื้องก็คงจะไม่หนาเท่ากระเบื้องหนาตาช้างนะคะ ก็ให้เขากินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าให้เยอะเขาก็จะเหยียบทิ้งนะคะ คุณยายบุญหลายนิสัยเสียเวลาให้หญ้าเยอะๆชอบเหยียบหญ้าทิ้งนะคะ แล้วก็โยนทิ้ง ก็ไม่สงสารแม่ควานเลยนะคะ ว่าแม่ควานน่ะ ตากแดดร้อนไปเอาหญ้ามาให้กิน ค่ะแม่ๆท่านใดเข้ามาแล้วพ่อๆท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ ก็ขอความเมตตาจากแม่ๆพ่อๆทุกท่านนะคะ คนละ1ไลค์นะคะ คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพังบุญหลายนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกับ ช่องพังบุญหลายนะคะ และก็ให้กำลังใจกับแม่ควานทุกๆวันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ มีความเมตตา มีความเอ็นดูกับช่องพังบุญหลายนะคะ เศษหญ้าที่คุณยายบุญหลายกินไม่ กินเป็นเศษเอาไว้ น้องป้างเขาก็ไม่เอาไปทิ้งนะคะ เขา เอาไปใส่ต้น ไปใส่หญ้าเนเปียของเขานะคะ เพื่อเป็นปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะ เศษหญ้าที่เรา เอามาจากที่ของคุณยายบุญหลายกินเหลือนะคะ เราก็จะเอามาใส่ต้นไม้นะคะ ใส่หญ้าให้เขาเป็นปุ๋ยนะคะ ก็จะได้ สวยงามนะคะ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่นะคะ ใส่หญ้าพวกนี้ก็เป็นปุ๋ยได้แล้วนะคะ ถ้าใครขยันก็จะมีหญ้าให้ช้างของตัวเองได้กินนะคะ อันนี้เป็นหญ้าของควานของพังคำมูลนะคะ นี่ค่ะหญ้าเขาก็ตัดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ ขึ้นมาใหม่นะคะ ควานของพังคำมูลนะคะเขาปลูกเอาไว้ อันนี้ก็เพิ่งเริ่ม ขึ้นมาใหม่นะคะกำลังสวยเลยนะคะ นี่ค่ะคุณยายพังคำมูลนะคะ อยู่ใกล้ๆกับคุณยายพังบุญหลายนะคะ นี่ค่ะหญ้าของเจ้าของเขานะคะ เขาก็ปลูกไว้แล้วเขาก็ตัดหมดแล้วนะคะ ก็รอให้มันขึ้นใหม่นะคะ ก็เอาเศษหญ้าที่ ยายขมูลกินเหลือก็เอามาโรยทับหญ้านะคะ ให้มันเกิดใหม่นะคะ ให้หญ้าสวยกว่าเดิมนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีของควานเลี้ยงช้างนะคะ ควานที่ขยันนะคะ เขาก็จะปลูกหญ้าไว้ให้ช้างของเขานะคะ ควานของพังคำมูลเขาจะเอาใจใส่ดูแลในเรื่องหญ้าแล้วก็ช้างของเขามากๆนะคะ นี่ค่ะคุณยายพังคำมูลนะคะ หางของคุณยายคำมูลไม่มีนะคะ ค่ะช้างที่ผูกมัดแถวๆนี้ก็ มีความเคยชินกับเสียงของปืนแล้วนะคะ เขาก็จะไม่ตื่นนะคะ เขาก็จะปกติแล้ว เพราะว่า อยู่ที่นี่นานแล้วความเคยชินก็เริ่มจะชินแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงตอนเย็นนะคะ ข้างหลังสนามยิงปืนก็จะ มีหญ้าเขียวขจีนะคะ ตอนเย็นๆเขาก็จะเปิดน้ำรดทุกวันนะคะ ถึงว่าลูกปืนมันกระเด็นออกมานะคะ อยู่ตรง มุมมืดนั้น จะไม่มีที่ปิดกั้นนะคะ โล่งเลยนะคะ ถึงว่า ลูกปืนมันกระเด็นออกมาได้นะคะ ช่วงเย็นถ้าเขาไม่เปิดน้ำก็น่าจะนั่งเล่นอยู่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ พรุ่งนี้แม่ควานก็จะพาน้องหมอกไปฉีดวัคซีนนะคะ คุณหมอนัด ฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้า แล้วก็วัคซีนแก้โรคหัดนะคะ แล้วก็วัคซีนแก้โรค แก้หมัดแก้เห็บนะคะ พื้นที่ก็จะลาดชันหน่อยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบด้านข้างสนามยิงปืนนะคะ พอตกเย็นมาเขาก็จะเปิดน้ำลดหญ้า ก็จะมองไปเห็น พังกองเงินแล้วก็พังคำมูลนะคะ แล้วที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็น พังลำดวนค่ะ เสียงลูกปืนก็จะกระเด็นออกมานะคะ ที่หลังคาสีเขียวนี้ก็จะเป็นตลาดผลไม้ไทยนะคะ ตลาดผลไม้ไทยแล้วก็สนามยิงปืน แล้วก็หมู่บ้านชาวเขานะคะ อยู่ด้วยกัน หุ้นส่วนนะคะ ค่ะก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะพ่อๆทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ บางวันแม่ควานก็เบอร์นะคะ ลืมลงคลิปก็มีนะคะ ลืมทำคลิป ก็ขออภัยมาด้วยณที่นี้ด้วยนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านของแม่ควานนะคะ บ้านน้องใหม่ ค่ะสำหรับวันนี้แล้วก็ แม่ควานก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ